สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้นะครับก็กลับมาพบกันอีกแล้วกับนิยายวายเรื่องพันธะรักมาเฟีย ยังไงวันนี้นะครับก่อนจะไปรับฟังกันก็ขอกำลังใจโดยการกดไลค์ให้ช่องของเราคนละ1ไลค์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปตอนต่อไป วันนี้ครับหลังจากที่ตอนที่แล้วเนี่ยโหนายเอกของเรานะครับก็ตั้งมั่นแล้วนะครับว่ามีเรื่องจะถามพระเอกให้ได้แล้วจะได้รับคำตอบอย่างที่ตัวเองสงสัยแล้วก็อยากรู้หรือเปล่าวันนี้ครับไปติดตามกันได้เลยครับว่าเรื่องราวจะเข้มข้นแล้วก็สนุกแค่ไหนไปรับฟังกันเลยครับ หลังจากที่พีร้องไห้เสร็จแล้ว พีก็รีบเช็ดน้ำตาแล้วเดินมาหาเขาเพื่อจะถามในสิ่งที่พีสงสัยทันทีณห้องทำงานอาเธอร์ พีเดินเข้ามาหามาเฟียหนุ่มโดยที่ไม่เคาะประตูแบบทุกทีที่พีชอบทำ อ้าว คุยเสร็จแล้วเหรอ อืม ใช่ พียื่นโทรศัพท์คืนให้กับเขา เป็นอะไร ทำไมทำหน้าทำตาแบบนั้น คุณน่ะ มีอะไร ที่ยังไม่ได้บอกผมหรือเปล่า พียิงคำถามออกไปเพราะว่าพีอยากรู้ว่าเขาจะตอบพีแบบไหน มีสิ เขาตอบออกไปเพราะคิดว่าพีคงทราบเรื่องมาจากแม่ของพีแล้ว และมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร เรื่องอะไรล่ะครับ ที่ผมไม่รู้อ่ะ พีถามออกไปด้วยอารมณ์ที่ไม่ค่อยพอใจนักที่เขาไม่บอกพีก่อน เดี๋ยวค่อยคุยกัน ตอนนี้ไปกินข้าวก่อน ฉันหิวข้าว เขาตอบพีออกไป เพราะว่าเขายังไม่พร้อมคุยกับพีเรื่องนี้ในตอนนี้ แต่ว่าผมอยากรู้ตอนนี้นี่ครับ ฉันอยากพานายไปที่ที่หนึ่ง แล้วฉันจะตอบคำถามทุกอย่าง แบบเปิดใจคุยกันกับนายเลย เขาบอกพีด้วยสายตาที่แน่วแน่และจริงจัง ก็ได้ หวังว่าคุณน่ะ คงไม่โกหกผมนะ พียอมทำตามที่เขาบอกเพราะว่าพีก็อยากจะคุยแบบเปิดใจกับเขาเหมือนกัน ฉันบอกแล้วไง ว่าฉันน่ะ เป็นคนพูดคำไหนคำนั้น เขาตอบพีไปก่อนที่จะจูงมือพีออกจากห้องทำงานไปพร้อมกัน เขาจูงมือพีออกมาจนถึงที่รถแล้วบอกให้ลูกน้องของเขาไปรถอีกคันเพราะว่าเขาต้องการความเป็นส่วนตัวกับพี ณ คอนโดอาเธอร์ เมื่อรถจอดสนิท พีมองไปยังมาเฟียหนุ่มทันที มันเป็นคอนโดเดียวกันกับตอนที่เขาให้พีมาอยู่ด้วยสมัยก่อน พาผมมาที่นี่ทำไมอ่ะ อย่าถามมากนะ นายต้องทำตามฉันทุกอย่าง ทุกคำสั่ง อย่าลืม พีทำอะไรไม่ได้ จึงลงรถตามเขาไป เมื่อเข้าไปข้างใน พนักงานต่างพากันยืนต้อนรับเขาเต็มไปหมด จนพีแอบสงสัยว่าเขาคือใคร ทำไมกันถึงต้องมีคนมารอต้อนรับมากมายขนาดนี้ เขาพาพีขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้นบนสุด ซึ่งมีแค่ห้องของเขาห้องเดียวเท่านั้น พีเคยอยู่ที่นี่ตอนที่ยังคบกันกับเขาอยู่ เขาขอให้พีมาอยู่ด้วยกันในตอนนั้น เข้ามาสิ เมื่อพีเข้ามาในห้อง พีก็ต้องตกใจเป็นอย่างมาก ที่ของทุกๆอย่างยังอยู่เหมือนเดิม ข้าวของเครื่องใช้เกี่ยวกับพียังคงอยู่ที่เดิม พีเดินไปรอบๆ ของทุกอย่างอยู่เหมือนเดิม ราวกับว่ามีคนอยู่ทุกวัน ของพวกนี้ ทำไมคุณไม่ทิ้งมันไป พีถามเขาออกไป ในใจของพีตอนนี้กำลังสับสนมาก นายคิดว่าฉันน่ะ จะทิ้งหัวใจของฉันได้ลงหรือไง เขาตอบพีด้วยความจริงใจ เพราะว่าไม่มีวันไหนเลยสักวัน ที่เขาจะลืมพีได้ หมายความว่ายังไงอ่ะ พีถามเขาออกไปด้วยเสียงสั่นเครือ ต่อให้นายจะมีใคร ฉันก็ยังมีแค่นาย ต่อให้นายไม่รักฉันแล้ว ฉันก็ยังรักนาย เขาตัดสินใจบอกความในใจกับพีออกไป เพราะยิ่งเขาหลอกตัวเองมากแค่ไหน เป็นเขาเองที่ยิ่งเจ็บปวดมากเท่านั้น คุณคงผิดหวังในตัวผมมากใช่ไหม พีเอ่ยถามเขาออกไป เพราะพีก็รู้สึกผิดกับเขาเหมือนกัน เขาเลือกที่จะไม่ตอบอะไรพี แล้วเรื่องพ่อกับแม่ผมล่ะ ในเมื่อเขาไม่ตอบพี พีเลยถามเรื่องที่พีสงสัยออกไป ฉันส่งคนไปดูแล ตั้งแต่ที่พานายมาที่นี่แล้ว ส่วนเรื่องค่ารักษาพยาบาลของพ่อนาย ฉันก็จัดการให้เองทุกอย่าง เขาเดินไปนั่งที่โซฟาหน้าทีวี ตรงข้ามกับพี แล้วมีอะไรอีกไหม ที่ผมยังไม่รู้อ่ะ มี เรื่องอะไร เรื่องที่ดินของนายอ่ะ ฉันเป็นคนซื้อไว้เอง แต่ชื่อ มันไม่ใช่ชื่อคุณนี่ พีบอกออกไป เพราะวันที่ไปโอน พีเซ็นเอกสารน่ะมันไม่ใช่ชื่อของเขา แค่ชื่อ มันไม่ยากหรอกนะ มันก็จริง คุณรวยนี่ แล้วเรื่องพ่อผมอ่ะ ทำไมผมถึงไม่รู้เรื่อง พีงงว่าทำไมไม่มีใครบอกอะไรพีเลย ถ้าฉันไม่ให้นายรับรู้อ่ะ นายก็จะไม่รู้ ร่างสูงตอบก่อนจะลุกขึ้นมาแล้วพาพีไปที่โต๊ะอาหาร เดี๋ยว คุณมีอะไรปิดบังผมอีกใช่ไหม แล้วพีล่ะ มีอะไรปิดบังฉันหรือเปล่า เขายิงคำถามที่พีไม่สามารถตอบได้มาในทันที คือว่า พีคิดไม่ตกว่าจะบอกอาเธอร์ดีไหม เพราะว่าพีเองก็ยังรักเขาอยู่ แต่ว่าพีก็เป็นห่วงครอบครัวของพีเหมือนกัน พี ฟังฉันนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ ฉันสัญญา ว่าฉันจะดูแลพี และปกป้องพีเอง เขาบอกพีด้วยสีหน้าที่จริงจังและน้ำเสียงที่หนักแน่น เขารู้มาจากแอลตันและลูกน้องของเขาแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าเขาอยากได้ยินจากปากของพีเอง พีไม่ตอบเขา ได้แต่ยืนมองหน้าเขา เพราะพีสับสนกับตัวเองว่าจะทำยังไงดี กลัวว่าถ้าหากบอกไปแล้วเขาจะไม่เชื่อ พีคงไม่เคยรักฉันเลยสินะ ถึงอยากให้เรื่องของเราสองคน จบลงแบบนี้ เขาพูดตัดพ้อพีออกมา เพราะถ้าพีไม่บอกเขาตรงๆ เขากับพีจะปรับความเข้าใจกันได้ยังไง ถ้าผมพูดไปอ่ะ คุณจะเชื่อผมหรือเปล่า พีถามเขาเพื่อสร้างความมั่นใจให้ตัวเอง ฉันเชื่อใจพี ขอแค่พีพูดมันออกมา คือว่า ความจริงแล้วอะ เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดในวันนั้น มันเป็นการจัดฉาก พีกับผู้ชายคนนั้นน่ะ เราไม่ได้มีอะไรกัน และพีก็ไม่ได้รักใครเพราะเงิน พีตัดสินใจบอกเขาแต่ว่าบอกไม่หมด ใครสั่งให้พีทำ เรื่องทั้งหมดนี้ เขาถามจี้จุดพีออกไป ไม่มีใครสั่งทั้งนั้นน่ะ พีทำของพีเอง <laughs> มีคนเคยบอกไหม ว่าพีเนี่ย โกหกไม่เก่งเลยนะ เขาหัวเราะออกมา ที่พีโกหกเขาแต่ว่าไม่เนียนเอาซะเลย พีไม่รู้จะโกหกต่อไปยังไงดี เขาจับได้แล้วว่าพีกำลังโกหก นี่พี บอกฉันมาเถอะนะ ฉันพร้อมจะฟัง และจะอยู่ข้างๆพีเอง มาเฟียหนุ่ม เดินเข้าไปจับไหล่ทั้งสองข้างของพี พร้อมกับจ้องมองเข้าไปในดวงตาของพี มันคือสายตาที่จริงใจที่เขามอบให้พี แม่ของคุณน่ะ เป็นคนสั่งให้พีทำ แม่คุณ เอาชีวิตพ่อกับแม่พีมาขู่ ให้เลิกยุ่งกับคุณ ตอนนั้นพีไม่มีทางเลือก พีขอโทษนะ พีตัดสินใจบอกเขาออกไป เพราะว่ามาถึงขนาดนี้แล้ว พีก็ทรมานเหมือนกัน ที่ต้องปิดบังความรู้สึกของตัวเอง พีร้องไห้ออกมาพร้อมกับกอดเขาแน่น ฉันขอโทษนะ ที่ฉันไม่นึกเอะใจสักนิด ฉันน่าจะสืบเรื่องนี้เองตั้งนานแล้ว ฉันไม่น่าปล่อยพีไปแบบในวันนั้นเลย เขากอดปลอบพี เขาคิดว่าเขาโง่เองที่ไม่สืบเรื่องนี้ เขาเพิ่งรู้มาจากเพื่อนของเขาเหมือนกัน ว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น คือแผนของแม่เขา เขาต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อปกป้องคนที่เขารัก คุณรู้อยู่แล้วเหรอครับ พีผละออกจากอ้อมกอดของเขา ฉันเพิ่งรู้เมื่อคืนนี้ ไม่สิ ฉันเริ่มสงสัย ตั้งแต่ ตอนที่ฉันมีอะไรกับพีคืนนั้น เขาตอบพีพร้อมกับเอามือไปเช็ดน้ำตาให้พี คุณน่ะ ไม่โกรธพีเหรอ ฉันเองต่างหาก ที่กลัว ว่าพีจะโกรธฉัน ที่ฉันโกหกพี เรื่องอะไรเหรอ ที่คุณโกหกผมอ่ะ พี ตั้งใจฟังให้ดีนะ ความจริงแล้วอ่ะ ฉันเป็นมาเฟีย ทำธุรกิจ ทั้งถูกกฎหมาย และผิดกฎหมาย เขาตัดสินใจ บอกเรื่องที่เขาปิดบังพีมาตั้งนานให้พีได้รับรู้ ในใจเขาก็กลัวพีจะไม่เข้าใจในตัวตนและครอบครัวเขา มาเฟีย แล้วยังไงต่ออ่ะ พีถามด้วยความสงสัยว่าเขาจะปิดบังพีทำไม เรื่องแค่นี้พีรับได้อยู่แล้ว ฉันกลัวน่ะ กลัวว่าพี จะรับในตัวตนของฉันไม่ได้ อย่าบอกนะ ว่าคอนโดนี้ ก็คือของคุณด้วยอ่ะ พีไม่ตอบเขาแต่เปลี่ยนเรื่องคุยกับเขาแทน ฉันเป็นแค่หุ้นส่วนน่ะ คอนโดนี้เขาหุ้นกับเพื่อนในกลุ่มของเขาและมีไม่กี่คนที่รู้เรื่องนี้ แล้ว อย่าเพิ่งถาม พีตอบคำถามฉันมาก่อน เมื่อเห็นพีเปลี่ยนเรื่องเขาจึงทักท้วงเอาคำตอบจากพี ชิ พีอะรับได้ เรื่องที่คุณเป็นมาเฟียน่ะ แต่เรื่องผู้หญิงคนนั้นน่ะ พีรับไม่ได้หรอกนะ พีบอกเอาไว้เลย พีหันมามองเขาด้วยสายตาที่จับผิดทันที นั่นมันอดีตน่ะ ตอนเนี้ยก็มีแต่พีนี่ไง เราสองคนน่ะ มาเริ่มต้นกันใหม่นะพี เขาบอกพีออกไปตามความรู้สึกของเขา แล้วแม่ของคุณล่ะ ท่านจะรับได้ไหม ตัวพีเองอ่ะ ไม่มีอะไรเลยนะ ที่คู่ควรกับคุณ พีรู้สึกกังวลใจมาก กลัวว่าแม่ของอาเธอร์จะไม่ยอมรับพี ฉันจะจัดการเรื่องนี้เอง พีเชื่อใจฉันนะ ครับ พีเชื่อใจคุณ พีตอบเขาออกไปก่อนที่ทั้งพีและเขาจะกอดกันไว้แน่น หลังจากนั้น เขาและพีก็มานั่งทานข้าวที่โต๊ะอาหาร สำหรับพีน่ะ มื้อนี้คือมื้อที่อร่อยที่สุดแล้ว พีรู้สึกดีใจ และโล่งใจกับเรื่องทั้งหมด ที่เขาทั้งสองคนได้เปิดใจบอกความรู้สึกของกันและกัน ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ใจสองดวงนี้ยังคงผูกพันกันอยู่เสมอ มันคือความอบอุ่นหัวใจอย่างบอกไม่ถูกเลยล่ะ ก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับนิยายในวันนี้นะครับผมโอ้โหดีใจกับพระเอกแล้วก็นายเอกมากเลยนะครับในที่สุดเนี่ยก็ได้เปิดใจเคลียร์ใจคุยความรู้สึกของกันและกันสักทีเรื่องตอนแรกนะครับโอ้โหพีก็ไม่กล้าพูดส่วนอาเธอร์เองก็ไม่กล้าพูดนะครับก็มีเรื่องในใจกันทั้งคู่นะครับผมก็ดีใจกับทั้งคู่มากเลยที่หาข้อสรุปมาได้สักทีเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อครับแม่ของพระเอกเนี่ยจะยอมรับไหมแล้วก็คู่มั่นคู่หมายที่เล็งไว้เนี่ยจะออกไปดีๆหรือเปล่ารอติดตามได้เลยนะครับในตอนหน้าสำหรับวันนี้ครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ขอกำลังใจให้ช่องของเราคนละ1ไลค์นะครับและใครนะครับที่ชอบนิยายวายตอนยาวรวมถึงนิยายวายตอนสั้นจบในตอนมากมายหลายเรื่องเนี่ยสามารถรับฟังกันได้ที่ช่องของเรานะครับโดยคลิกไปที่หน้าช่องแล้วก็แท็บ playlist นะครับก็จะเจอนิยายวายมากมายหลายสิบเรื่องเลยนะครับรอคุณผู้ฟังให้ไปรับฟังรับชมกันอยู่วันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปแล้วครับเดี๋ยวพบกันใหม่ตอนหน้าครับเรื่องราวจะเป็นยังไงเข้มข้นแค่ไหนพบกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ